KINOY Channel โรงงานปรุงแต่งน้ำมันเชื้อไฟยอดเงิมพาวเวอร์จำกัด น้ำมันดี น้ำมันสะอาด น้ำมันจากโรงงานปรุงแต่งน้ำมันเชื้อไฟยอดเงิม ตอนนี้เฮากะ ตอนนี้เฮากะฮอดโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม มาฮอดตอนค่ำเพราะว่าเฮาแวะหลายบ่อนหลายที่ที่จุดเขตนี้จะมีบ่อน้ำอุ่น เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปเทิงโรงแรมตอนเช้าๆนี่เฮาจะเห็นวิวงามๆและจะเอาวิวงามๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ นี่ โรงแรม ว้าวงามแท้ดอกไฟงามขนาด คักบ่ป๊าโต๊ะก็พอแล้วเนาะ โต๊ะก็แพง เอ้อเจ้าที่เจ้าทานอยู่นี่ ขอ พักขอเช้าเลยเด้อเพิ่นเฮ็ดโรงแรมใหม่น่ะแต่ว่า มันยังบ่ทันแล้วสมบูรณ์แบบ โอ้ห้องกว้างขนาดเนาะ ห้องกว้างดีเด้ มีหมอกตกบ่ตอนเช้า บ่ตอนเช้ามีหมอกว่ะ ว่า โอ้ห้องกว้างดีเด้ <laughs> เด็กโอ้เบิ่งดู อ่ามีบอนอาบน้ำพิเศษตู้แก้ว อ่างล้างหน้า ตอนนี้เฮาก็สิไปลอยน้ำอุ่นอาบน้ำอุ่น ยอมรับว่าบรรยากาศดีดี น้ำอุ่นนี่ท่านผู้ชมเป็นบ่อน้ำอุ่นที่ว่าออกจากธรรมชาติแท้ๆเลย แต่เคยมาแล้วเทื่อหนึ่งเดี๋ยวอยากมาอีกมัก นี่ ทางลงบ่อน้ำร้อนธรรมชาติ โอ้การออกแบบเขาเจ้างามหลาย แล้วก็สิ่งสำคัญมันยังใหม่ๆ <laughs> ยังใหม่เฮ็ดให้เราแบบ รู้สึกว่า เอ่อ วี ไอ พี พิเศษเลย <laughs> ขนาดเลิกเลยตอนนี้เราก็ประมาณเก้าโมงครึ่งสิบโมงเลยแหละ เก้าโมงครึ่งสิบโมงเลยก็เลย มาฮอดปึ๊บก็เอาตัวนี้มาอาบ มาอาบน้ำเลยอยู่นี่ ก็มี ห้องน้ำยิงทรายเปลี่ยนเครื่องสุดเปลี่ยนคือเปลี่ยนเครื่องกลางเว้นเขาก็สิมีตูบมีหยังนั่งอยู่หั่น สบายนี่ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ Good morning ເຈົ້າ ທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍເປັນບັນຍາກາດຕອນຊ່ວງເຊົ້າໆ ເຫັນໄດ້ວ່າ ໂອ້ ວິວທິວທັດນີ້ງົດງາມຫຼາຍທ່ານຜູ້ຊົມ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທັງພູທັງທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ມີນ້ຳແມ່ນ້ຳສາຍທີ່ວ່າເປັນຄ້າຍໆຄືກັນກັບນ້ຳຕາດ ນ້ຳຕົກຕາດ ແຕ່ເປັນຕົກຕາດນ້ອຍໆ ເປັນນ້ຳຫ້ວຍນ້ຳເຫາະນ້ຳຫ້ວຍວ່າຊັ້ນຊະ ຖືວ່າໄຫຼຕະຫຼອດທັງປີ ເຈົ້າ ອັນທີ່ວ່າສຽງດັງຢູ່ຈ້າຈ້າໆ ນັ້ນແມ່ນສຽງນ້ຳ ສຽງນ້ຳໄຫຼເດີ້ ນ້ຳ ເຈົ້າ ຫຼັງຈາກທີ່ໃຫ້ເບິ່ງຢູ່ຊັ້ນເທິງແລ້ວ ແອດມິນຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມຍ່າງເລາະເບິ່ງຢູ່ຈຸດເຂດທີ່ເຮົາໄປ ທີ່ເຮົາຫຼຽວເຫັນພຸ້ນນ່ະທ່ານຜູ້ຊົມ ຈຸດເຂດທີ່ເຮົາຫຼຽວເຫັນ ຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມຍ່າງເລາະເບິ່ງເດີ້ ໄປເບິ່ງ ໄປກິນລົມຊົມວິວວ່າຊັ້ນຊະ ເພາະວ່າວິວທີ່ຖືວ່າ ໂອ້ຍ ງາມແທ້ໆ ຢູ່ລົງລົງໄປນີ້ກໍເປັນເສັ້ນທາງລົງໄປຫາบ่อน้ำอุ่น ເຂົາເຈົ້າກໍເປີດບໍລິການທຸກມື້ທ່ານຜູ້ຊົມ ໂດຍສ່ວນໃຫຍ່ຄົນຈະຫຼາຍກໍໃນຊ່ວງຕອນທ້າຍອາທິດ ເຊັ່ນວ່າມື້ວັນເສົາວັນອາທິດຈັ່ງຊີ້ ຫຼາຍແທ້ແມ່ນວັນເສົາ ອັນນີ້ແມ່ນຈະເປັນบ่อน้ำร้อนທຳມະຊາດ
ຕອນນີ້ຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເບິ່ງນ້ຳຕົກ ໄປເບິ່ງວິວທິວທັດທຳມະຊາດ ວ່າຊິງາມພຽງໃດ ເຮົາຢູ່ໂຮງແຮມກໍ ໂອ້ ສຸດ ຄ່ອນຂ້າງວ່າຫຼູຫຼາພໍສົມຄວນເຕີບນະທ່ານຜູ້ຊົມ ວ້າວ ສຸດຍອດເລີຍ ຖືວ່າເປັນບ່ອນພັກຜ່ອນທີ່ວ່າມິດງຽບສະບາຍຂະໜາດ ຜູ້ຄົນ ຜູ້ຄົນມາ ມານອນນີ້ສ່ວນໃຫຍ່ ເອີ ສ່ວນໃຫຍ່ແມ່ນເປັນຄົນຕ່າງປະເທດ ແລ້ວກໍຄົນຕ່າງແຂວງທີ່ວ່າມານອນຢູ່ນີ້ ເຮົາໄປເບິ່ງນ້ຳຕົກຕາດ <laughs> ໂຮງແຮມທີ່ເຮົາພັກຢູ່ຕົວນັ້ນ อ่า <laughs> โอ้คักเลย เบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาท่านผู้ชมโอ้ยจะแม่นงาม อยู่นี่แม่นเมืองคำเด้อบ่อน้ำอุ่นเมืองคำเป็นบ่อน้ำอุ่นตัวใหม่หั่นนะ เป็นบ่อน้ำอุ่นเมืองคำ ตอนเช้าๆในอากาศ เย็นตอนนี้อากาศเย็นแต่ว่า อ่าใส่เสื้อแขนสั้นเพราะว่าเฮาคิดว่าสิมาลุยน้ำ มาคนเดียวเด้ตอนนี้นะย่างมานี่บ่มีผู้มานำ <laughs> เป็นสระ เขาตัวใดบัดนี้น้อย่าง ลุยน้ำ นี่ได้ยินเสียงบ่ เสียงน้ำตกตาดจ้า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  ข้ามตัวใดบัดนี้เห็นขัวแล้วแต่บ่ฮู้ว่ามันข้ามทางไหน เอาส่วนใหญ่ก็สิเน้นเป็นภาพลักษณะแบบบรรยากาศแบบสดๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเด้อ อ้าวบ่มีทางลงว่ะ <laughs> โอ้ตื่นเต้น โอ้ ทางไปต่างหากอันนี้นะ แม่น้ำตกท่านผู้ชม โอ้คักแล้วมีฮอดมีน้ำตกมีบ่อน้ำอุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปบ่ได้ตัวนี้บ่มีบ่อนไป ในทางไปเขาเจ้าลัดไว้นี่ อ่าอู้งามถึงขนาดถึงเป็นแก้ง เดี๋ยวส่องมองโลกกันเด้อ เอา อย่าลืมเบิ่งให้จบเด้อท่านผู้ชม เที่ยวหน้ามีโอกาสได้มาเที่ยว สองแอดมินก็สิประมาณนี้แหละมีข่าวข่าวมานำเสนอมี สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวต่างๆก็สินำมาให้รับรู้นำไปนำกันบางเทื่อท่านผู้ชมมีโอกาสได้มาเที่ยวเด้จังซี้นะ อยู่จุดแค่นี้ก็แม่นออกมาจากเมืองแปลกท่านผู้ชม ออกมาจากเมืองเมืองแปลก เอ่อบ้านโพนสวรรค์หั้นนะเมืองแปลกแขวงเชียงขวาง มาทางเขตเหนือเส้นทางที่ว่าจะไป จะไปแขวงหัวพัน แต่ว่าเราอยู่นี่แม่นเมืองเมืองคำเนาะเมืองคำ ห่างจาก ห่างจากตัวเมืองมานะ ก็ประมาณ ประมาณได้อยู่ประมาณสามสิบกิโลเมตร ประมาณนั้นแหละเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยว สิเอาแบบสดๆให้เบิ่งแต่ละเป็น จุดเป็นงานโอ้ไปถามสาธุเด้อ มีผู้ถามอยู่หั่นอีก นี่เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นตูบเป็นตูบ โอ้เขาว่าสิไปเปลืองนั่น ไปบ่ได้ นี่บ่อน้ำอุ่นก็อยู่นี่ เออ กินกินข้าวเช้าอยู่นี่บ่น้อง ฮะ กินข้าวเช้าอยู่นี่ติ อ่าโอเค อันนี้น้ำอุ่น ตามสอบถามอยู่นี่ส่วนใหญ่แม่นว่าผู้คนเขาจะมักจะมาแช่น้ำอุ่นเป็นเทศกาลเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์คือจังซี่นี่แหละนี่เฮาพักอยู่โรงแรมตัวนี้ราคาท่านผู้ชมก็บ่แพงบ่แพงถ้าเปรียบเทียบใส่ห้องถือว่าห้องเขาเจ้าก็สุดหรูแล้วก็ออกแบบได้ดีดีไซน์ได้ดีนี่โอ้พยางออกหรอกนี่เขาจะมาเข้ามาครัวนี้เป่าไม้อยากลงเมืองน้ำนี้สนอกนี่โอ้มาหอดบ่แม่นหน่อยก็นี่นะเนาะนี่เด้โอ้ยโอ้คักเติบเบิ่งว่าน้ำสิเย็นเพียงไหนอากาศตอนนี้ก็พอดีอยู่ประมาณยี่สิบห้าเอ้ยบ่แม่นยี่สิบห้า ยี่สิบองศาโอ้เย็นเย็นเย็นโอ้เย็นเย็นเย็นบ่แม่นว่าเย็นได้นี่เย็นแท้ก็โอ้อย่าไปนั่งอยู่วันนั้นเด้โอ้ถือว่าเป็นไผมาเที่ยวอยู่วันนี้นี่ได้สองได้สองจังหวะเด้อท่านผู้ชมมีหนึ่งบ่อน้ำอุ่นสองน้ำธรรมชาติเย็นอันบ่อน้ำอุ่นก็เป็นบ่อน้ำธรรมชาติที่การออกจากธรรมชาติปรากฏการณ์นะขึ้นมาอยู่ที่เมืองคำนี่มีหลายจุดหลายหม่องเลยสำหรับบ่อน้ำอุ่นแต่ว่าเฮาเลือกอยู่จุดหม่องนี้เพราะว่ามีโรงแรมติดเลยแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างว่าครบไปอีกจุดบ่อนอื่นหันก็บ่แน่ใจว่ามีโรงแรมนอนบ่แต่ว่าผ่านมาเคยไปแต่ส่วนใหญ่มันมันจะเป็นบ่อนอ่างน้ำต้นต้นกำเนิดน้ำแล้วก็บ่ค่อยสิว่าจั่งใดอ่าสรุปความกะคักไปไปไปคนละแบบแต่ว่าส่วนตัวแอดมินน่ะมักตัวนี้มักอยู่จุดนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปเทิงตัวนั้นโอ้ยตื่นเช้ามากตื่นเช้าแล้วก็เป็นหวัดโอ้การออกแบบนี่ถือว่าเขาเจ้าได้ออกแบบได้งามนะท่านผู้ชมเอ้าเขาเขาคือรัดหัวจังซี่ว่ะ <laughs> โอ้เป็นหวัดเออออกไปบ่ได้แท้คือว่าอย่าไปมาขัวนี้ซั่นดอกโอ้อันโครงการโรงแรมเขาเจ้าอัดเองนั่นนี่รัดไว้นั่นนี่ มันจะมีเส้นทางนะจะเป็นเป็นเส้นทางไปหาบ้านเขาเจ้านี่พูนเนาะเห็นมีบ้านนี่ ทึ่งผู้มันก็ยังมีนะ แต่ว่าน้ำมันจะไหลลงมานี่ เป็นทรายมา เจ้าของ เจ้าของที่เพิ่นนี่นะห้องแรมเพิ่นนี่เพิ่นเลือกบอลงามเลยนี่ ถือ เพราะว่า มีทั้งผู้เลยท่านผู้ชมแล้วก็มีทั้งไร่นามีทั้งไร่นาและมีทั้งแม่น้ำเอ้ยบ่แม่นแม่น้ำน้ำ น้ำสิแหละคล้ายๆคือตาดนี่นะน้ำเอ่อนอกจากนั้นยังมีน้ำอุ่นอีกเอ้า หาใช้ได้เนาะแบบนี้เนาะ เอาอีกทีนึงสำหรับท่านที่อยากมาท่องเที่ยวนี่คือ บ่อน้ำอุ่นเมืองคำแขวงเชียงขวาง ถ้าหากเรามาทางเมืองแปลกตัวนี้เป็นจุดทำอิฐ ไปขี่ไปอีกก็ใกล้เติบกับมีมีบ่อน้ำอุ่นคือกันหลายจุดหลายหม่องตั้งแต่ว่ามันจะสถานที่มันจะแตกต่างกันแต่ละจุดละหม่องท่านผู้ชม เนี่ย เชียงขวางนี่ก็ฮู้แล้วว่าว่ามันเป็น อ่าเป็นเป็นแขวงหนึ่งที่ว่าขึ้นชื่อด้วยอากาศที่ว่าดีเพราะว่าเพราะว่าอากาศค่อนข้างว่าเย็นตลอดปีเลย แต่ก่อนหน้านี้สิบสองปีหลังนี่บ่ แห้งบ่ว่าแล้วตอนว่าจะเป็นตอนกลางเว้นนี่อากาศก็เย็น แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ก็สิมีการเปลี่ยนแปลงแน่ แล้วก็อีกอย่างหนึงนี่ท้ายปีคือเดือนธันวาสิมาถึงนี่ท่านผู้ชมเดือนสิบสองนี่เขาเจ้าก็จะมีการเปิด งานแข่งขันกีฬาแห่งชาติ อยู่ที่เชียงขวาง ก็ถือว่าสิเฮ็ดมานี่สิจัดมานี่ สองสาม ปีแล้วแต่ว่าบ่เกิดจักเทื่อ มันจะมีหลายปัจจัยหลายสาเหตุเช่นว่าพยาธิบ่จังซี่โควิดระบาดจังซี่ก็บ่สามารถแข่งขันได้ก็เลื่อนไปอีกสินะ ฉะนั้นเอาหวังว่าปีนี้คงจะเกิดปีสองพันยี่สิบสองคงจะเกิด ขึ้นแท้ๆเนาะสำหรับ อ่างานมหกรรมกีฬาแห่งชาติเชียงขวางเกมนี่ โอ้ยอยากไปขี่อยากไปขึ้นครัวหน่อยนี่ ยังมักอยู่เลยนี่บ่ทันอยากไปไสเด้อท่านผู้ชมนี่ นี่ งามบ่ ทุ่งนาเขียวอุ่มทุ่ม <laughs> มีสำคัญมีแม่น้ำนี่ติเนาะ มีน้ำไหล มีสายน้ำไหล ข้างทุ่งนามีภูผา ฮู้ บ่ธรรมดาวิวทิวทัศน์ธรรมศาสตร์เมือง Laos ประเทศ Laos อืมมามานี่จะคอยฮู้คอยเห็น จังได้กินอ้ายข้าวนี่ อันนี้แหละใคร ทุ่งนา ມີກິ່ນອາຍຂອງຄວາມເປັນທຳມະຊາດບ້ານນາ ເມືອງຄຳ ເມືອງຄຳ ສ່ວນຕົວນີ້ຈະເປັນໂຄງການທີ່ເພິ່ນເຮັດເປັນໂຮງແຮມ ຣີສອດ บ่อน้ำอุ่น ບ່ອນທ່ອງທ່ຽວ
ก็ถ่ายรูปเลย
ອັນນີ້ຖືວ່າເປັນອາຫານຄາບເຂົ້າ ຄາບເຊົ້າ breakfast ນອນຢູ່ໃນ ນອນຢູ່ໃນອັນນ່າ ຫ້ອງນອນຫັ້ນນະ ໃນລາຍການຫ້ອງນອນ ເປັນໄງ ແຊບບໍ່ເດັກໆ ທິກເກີແຊບບໍ່ ແຊບຫຼາຍບໍ່ ສຸດຍອດແມ່ນບໍ່ <laughs> ຍົກໂປ້ເລີຍເນາະ ຍົກໂປ້ເລີຍ
เอาเข้าไปในหน้า
ແຊບບໍ່ອາຫານ ແຊບບໍ່
แซ่บ
ແຊບແມ່ນບໍ່
เอาไปกินแล้ว
ມື້ໜ້າມາອີກເນາະ ມາແຕ່ເຊົ້າເນາະ ມື້ໜ້ານະ <laughs> ມື້ໜ້າ ມາອີກ
มาเล่าให้ฟังมานั่งค่ะเจ้ายังว่าเขากินบนเมิดมีแต่ย่อกับไข่เอ้าอาหารเช้านี่มีหวะ
ໂອ້ ທວງກ່ອນລະ ຢ້ານບໍ່ໄດ້ກິນຫຼາຍທວງກ່ອນ ເບິ່ງແມ່ ໂອ້ ອາຫານຫຼາຍເດນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນວ່າຮວມນຳລາຍການຫ້ອງນອນ
แม่นบ่ แม่นแท้บ่
ຄົບມາເລີຍນີ້ນະ ຄຸ້ມສຸດໆເດີ້ ມາທ່ຽວເດີ້ນີ້ເດີ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າຍົວະເດ້ນີ້ ເວົ້າແທ້ເດ້ ຄຸ້ມຄຸ້ມຄຸ້ມ ນີ້ແມ່ນໃຜມັກນັ່ງກະຕູບກໍນັ່ງຕູບ ຕົວບັກງາມໆເລີຍນະ ປ້າດ ສຸດຍອດເລີຍນະ ມັກນ້ຳອຸ່ນກໍໄປນ້ຳອຸ່ນ ມັກນ້ຳເຢັນກໍນ້ຳເຢັນ ມີຄົບເລີຍ
ຂອບໃຈທີ່ທ່ານຕິດຕາມຮັບຊົມ ຂອບໃຈທີ່ທ່ານກົດ Subscribe YouTube ຂອບໃຈທີ່ທ່ານກົດຕິດຕາມ Facebook Page KINOY Channel.